สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเตารุ่นใหม่นะคะ วี อาร์ เอ็ม เก้าห้าหกสอง บี มาแนะนำรสรินเค้กฟูเงินล้านนะคะ วันนี้จะมาขอรีวิวเตาอบรุ่นใหม่ล่าสุดของ MEX นะคะ ว่าเจ๋งยังไงว่าดียังไงสวยพรีเมียมยังไงนะคะ มาดูใกล้ๆชัดๆกันค่ะ งานดีนะคะ สเปคยุโรปโครงสร้างภายนอกสวยมาก ภายนอกจะเป็นกระจกนิรภัยสีดำนะคะ ผนังภายในนะคะ ก็คือจะเคลือบ enamel นะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ขนาด หกสิบ เซนติเมตรก็คือจะเป็นสเปคมาตรฐานของ built-in อยู่แล้ว ความจุของเตาตัวนี้คือ หกสิบห้า ลิตร มี เก้า โปรแกรมฟังก์ชันปรุงอาหารนะคะ และพิเศษมีโปรแกรม สาม ดี นะคะ โปรแกรม cooking ที่ทำให้เรื่องปรุงอาหารเป็นเรื่องง่ายไว้อบไก่อบซี่โครงนะคะ สามารถรักษาสัมผัสเนื้อนุ่มฉ่ำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ จอแสดงผลนะคะเป็นแบบดิจิตอล มี สอง ปุ่มหมุนควบคุมโปรแกรมและอุณหภูมิ ตั้งเวลาเตือน ตั้งระบบปิดอัตโนมัติ ตั้งระบบเปิดอัตโนมัติได้ด้วย และมีระบบทำความสะอาดที่พิเศษเข้ามานะคะ ที่เจ๋งเข้ามาเลย นี่คือ เก้า โปรแกรมปรุงอาหารของเตานะคะ นี่คือไฟส่องสว่างภายในเตา นี่คือฟังก์ชันพิเศษก็คือฟังก์ชันที่ทำความสะอาดตัวเองด้วยระบบไอน้ำ นี่คือไฟบนอย่างเดียวนะคะ ไฟล่างบนล่าง บนล่างพ่วงพัดลม อันนี้คือโปรแกรมย่าง นี่จะเป็นย่างพ่วงกับพัดลมอีกทีนึง ตัวนี้ก็คือจะเป็นพัดลมร้อนที่เราเอาไว้อบคุกกี้ของแห้งสามชั้นนะคะ ส่วน สาม ดี เป็นโปรแกรมปรุงพวกงานชิ้นใหญ่งานเนื้องานอบ อบไก่อบซี่โครงหมูนะคะ นี่ก็คือฟังก์ชันเตา นี่คือปุ่มปรับอุณหภูมิปรับง่ายมาก เดี๋ยวรถพาเปิดเตานะคะ เมื่อรถเอาเบรกเกอร์ขึ้น รถแนะนำนะคะ เตา built-in ควรติดตั้งเบรกเกอร์ ติดตั้งสายดิน รถใช้เบรกเกอร์ สิบหก แอมป์ เมื่อเราเอาเบรกเกอร์ขึ้นไฟเข้าเตา ถ้าถูกต้องก็คือจะเป็นศูนย์ศูนย์กระพริบแบบนี้ ถ้าใครขึ้น error แสดงว่าคุณไม่ได้ติดตั้งสายดิน คุณจะตั้งนาฬิกาเตาไม่ได้ ตั้งนาฬิกาปลุกไม่ได้ แต่ใช้งานเตาได้นะ รถแนะนำให้ติดตั้งสายดิน ติดตั้งเบรกเกอร์ เพื่อความปลอดภัยเพื่อการใช้งานระยะยาวนะคะ เมื่อไฟเข้าแบบนี้ ให้เรากดสองปุ่มที่เป็นตัวลบและตัวบวกพร้อมกัน แล้วก็ตั้งนาฬิกาปัจจุบันที่บวกที่ลบ อันนี้รถยกตัวอย่างว่ารถขอตั้งเป็นนาฬิกาเป็นตอนนี้ก็คืออาเที่ยงก็ได้ค่ะ ขอตั้งเป็น สิบสอง นาฬิกานะคะ รถตั้งนาฬิกาแล้วเนาะ นี่คือนาฬิกาเวลาปัจจุบันเลยก็คือเที่ยง นี่คือตั้งนาฬิกาเตาเลยค่ะ สั่งงานเตาได้ปกติเลย สมมติเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรเปิดได้เลยนะคะ ใช้ไฟบนไฟล่าง อ่ะ ก็หมุนมาที่ไฟบนไฟล่าง ตอนนี้เราใช้โปรแกรมไฟบนไฟล่างค่ะ รถใช้ไฟเท่าไหร่เอ่ย รถใช้ไฟที่ปุ่มเตาโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่อนๆ รถจับเทอร์โมมิเตอร์ข้างใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิดๆ รถจะใช้ประมาณนี้สำหรับอบเค้กนะคะเตาเขาก็จะเริ่ม warm เตาไป ทุกเตา warm เตา สามสิบ นาทีค่อยอบงานนะคะ สมมุติถ้าเราจะตั้งนาฬิกาเตือนกดตรงโหมดตรงกลางนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ารถกดจนมันเป็นรูปตัวกระดิ่งระฆังเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตั้งเตือนเลย อ่ะ อันนี้รถยกตัวอย่างว่ารถตั้งนาฬิกาไว้ สาม นาที ถ้าเราตั้งเขาจะกลับมาเป็นนาฬิกาปัจจุบันนะ อันนี้ค่ะ กลับมาเป็นนาฬิกาปัจจุบันเขาจะไม่ได้โชว์นาฬิกาปลุกถ้าเราอยากรู้ว่ามันนับถอยหลังเท่าไหร่แล้วก็จิ้มที่คำว่าโหมดเนี่ยค่ะ มันก็จะเห็นว่ารันถอยหลังเท่าไหร่แล้ว ครบ สาม นาที เดี๋ยวเขาก็จะดังเตือนเรา นี่คือการตั้งเตือน ส่วนถ้าเป็นโหมดเกี่ยวกับการตั้งเปิดตั้งปิดดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือทุกคนเห็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นลูกศรตรงนี้ไหม ลูกศรข้างบนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเวลาตั้งเวลาเปิดนะ อันนี้สมมุติเราจะเปิดตอนไหน ตอนนี้เที่ยง สิบสอง นาที เราตั้งว่าเราจะเปิดตอนเที่ยงครึ่ง เราก็ตั้งได้เลย ถ้าเราตั้งปิดมันก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรข้างบนนี้ แล้วก็เนี่ยกดค่ะ อีก ห้า นาทีปิดเหรอ อีก สิบ นาที อ่ะ เช่นเราตั้งปิดไว้ สิบ นาที เราจะอบซี่โครงไก่ไว้แล้วเราเดินไปซักผ้า เราก็ตั้งว่าอีก สิบ นาทีปิดได้เลย นี่คือฟังก์ชันการทำงานของเตานะคะ โดยรวมเตาตัวนี้ตอบโจทย์ไหม ดีมากค่ะ เตาตัวนี้อบเค้กสีเสมอไหม นี่จ้าผลงานของเตาตัวนี้นะคะ อบเค้กได้สีเสมอมากค่ะ เตาตัวนี้อบเค้กได้สีสวย อบเค้กได้สีเสมอ เตาเงียบมาก ความร้อนเก็บได้ดีมาก ตัวเตาไม่ร้อน อุปกรณ์ให้มาครบ ฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์การทำงานนะคะ แนะนำนะคะ มีไว้ติดบ้าน เราสามารถทำได้ทั้งงานนุ่ม งานเค้ก งานเบเกอรี่ เราใช้พัดลมร้อนได้เหมาะกับงานกรอบ งานแห้งจะทำให้คุกกี้หรืองานแห้งของเรากรอบได้มาก แม้แต่ฟังก์ชัน cooking ก็จะทำให้เนื้อให้ไก่อบให้ซี่โครงของเรามีความนุ่มความละมุนนะคะ ฝาก MEX รุ่นนี้ไว้ในดวงใจ สงสัยอยากถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อรถได้ที่เพจนะคะ Facebook เค้กฟูเงินล้าน หรือว่า Facebook ส่วนตัวของรถก็คือภาษาไทยเลยนะคะ รสรินทร์ศรีเมืองเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า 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 สอง เก้า หก สอบถามเพิ่มเติมติดต่อรถได้ที่เค้กฟูเงินล้านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ